สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้มาเจอกับนะคะ กล่องลังของเล่นของเรานั่นเองนะคะ นี่ของเล่นของเราก็มีมากมายเลยนะคะ มีตั้งแต่เดอะฮักนะคะ ไดโนเสาร์นะคะ นี่เป็นไดโนเสาร์นะคะ มีหมาน้อยนะคะ นี่ค่ะไดโนเสาร์ไข่ไดโนเสาร์ก็มีนะคะน้องๆนี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะ เดี๋ยวดูพี่เดอะฮักก่อนเลยนะคะ พี่เดอะฮักค่ะ นี่ นี่ค่ะ น้องๆเห็นหมูไหมคะ นี่ อันนี้เดอะฮักนะคะ พี่ไดโนเสาร์นะคะ นี่ ไดโนเสาร์พันธุ์ต่างๆนะคะ นี่ มีหลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะน้องๆ นี่ค่ะ นี่ก็ไดโนเสาร์นะคะ นี่ตัวสวยมากเลยค่ะ นี่ ตรงนี้เป็นอาวุธนะคะ ใช้ในการต่อสู้นั่นเองนะคะ นี่ไดโนเสาร์ค่ะ นี่ก็ไดโนเสาร์นะคะ นี่สวยมากเลยค่ะ สีสันนะคะ นี่พอมากองรวมกันแล้วแบบสวยมากๆเลยค่ะน้องๆ โอ้ ไทรเซราทอปส์หรือเปล่าเนี่ย นี่ค่ะ ตัวสีแดงสวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ดูฟันของเขานะคะ นี่ไม่ได้แปรงฟันนานนะคะ ฟันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ น้องๆ อย่าทำตามนะคะ นี่พี่ไดโนเสาร์ มีหัวโตนะคะ นี่ นี่ค่ะ มีสองอันเลย นี่ โห กล่องของเล่นนี้นะคะ กุ้งหอยปูปลาแบบมาทุกสัตว์ทุกชนิดเลยค่ะ นี่ค่ะ พี่หมา นี่ค่ะหมาตัวนี้นะคะ มีเสียงด้วยนะ นี่ เดี๋ยว เปิดเสียงตรงไหนเนี่ย ตรงนี้นะคะ นี่ โอ้โห น้องพังแล้วมั้ง นี่ค่ะ โห รถของเล่นยังมีเลยค่ะน้องๆ นี่ ขนมแฮมเบอร์เกอร์ หมูอุดอูด เราขอเสียงหมูหน่อย นี่ค่ะ หมูหมู มันเป็นเรื่องหมูหมูนะคะ นี่ มาตรงนี้บ้างดีกว่า กล่องนี้บ้างนะคะ ไข่ไดโนเสาร์ นี่ค่ะ นี่ไข่ไดโนเสาร์ แล้วก็มีลูกไดโนเสาร์ข้างในนะคะ นี่ค่ะ กุ้งหอยปูปลา ม้าลาย หมีขาว วัวนม เสือ อะไรอีก ช้างนะคะ แล้วก็ไดโนเสาร์ นี่ก็ไดโนเสาร์นะคะ นี่โห เต็มไปหมดเลยค่ะ ลิงกินกล้วยเอามานะคะ นี่ค่ะ ทหารนะคะ นี่โหมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะน้องๆหากน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้เราไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะน้องๆ